There is no face to people. So I probably have faces in my business.
Wow.
เอ้า
Because I'm not a very good girl.
Fun. Wow. Wow. <laughs> Is it fun?
Hey, look at mommy phone.
Oh, no, you're not sneaky boy.
<laughs> เอาเอาเอา Where you going? ไปไหนอะหมุนไปไหนอะลูกอืมสปินได้ด้วยเหรออืมไปไหนอะลูกอืมเห็นตัวเองหรือเปล่า ช่วงนี้อินกับการกัดลิ้น เล่นลิ้น อยากพูด หนูจะ turn เหรอ turn แล้วอีโอ้แดดส่องตาแล้วครับ แดดส่องตาแล้วครับ มาหาหมอเหรอลูกเรามาคัสมาหาหมอเหรอครับ คนหล่อครับ คนหล่อครับ มองอะไรครับ <laughs> เริ่มจับเริ่มอะไรละ เริ่มจับเริ่มอะไรแล้วครับ เริ่มคว่ำเองได้แล้ว สองสามมื้อก่อนน่ะคว่ำเองได้ อ่า สองมื้อก่อน คว่ำเองได้สองเทื่อ ครั้งแรกเลยสองมื้อก่อน เมื่อวานนี่ก็คว่ำได้สองสามเทื่อ มื้อนี้คว่ำได้สี่ห้าเทื่อ คว่ำเองได้ เริ่มเก่งแล้วครับ เริ่มเก่งแล้ว แต่ว่าใช้เวลาแหน่ <laughs> เพื่อที่คว่ำ เพื่อที่คว่ำเองได้ก็คือแบบโอ้โห พ่อกับแม่ลุ้นขี้แตกเหี่ยวเหี่ยจ้า <laughs> อืม อืม เล่นก็เป็นซั่นบ่ เริ่มเล่นเป็นแล้วบ่ ฮะ เป็นหวัดกันทั้งบ้าน พี่น้ำปันติดมาจากหมู่จากโรงเรียนแล้วมาแพร่เชื้อให้พ่อเดฟต่อด้วยอีแม่ต่อ ระวังว่าบักหำน้อยนี่สิบ่ติดนะจ๊ะ บักหำน้อยนี่ อู้ bless you
Make no male visitors after eight o'clock.
เอา ความ ความความได้บ่
Not a problem. And no using the laundry room at night. It rattles right through to mine. I don't do laundry.
อืม
I I mean,
เบิ่งหนังกับแม่กับพ่อ
I don't do nighttime laundry. I do do laundry.
เอาความเร็วๆ
I'm very clean. Good.
เร็วๆ
It's a bit old-fashioned for some, but I won't be resent it.
มา คัส go go go
If you don't like it, you can find somewhere else.
อ่ะ ลักเบิ่งโทรทัศน์อีก
I love it. Bed, kitchenette, bathroom.
ลักเบิ่งหนังบ่ อู้ จามเลยเหรอ จามเลยเหรอลูก ฮะ จามเลยเหรอครับ Hello, good morning. Hi. Hi, Marcus. Hello. เห็นมามีไหมครับ มาค่ะไปส่งพี่น้ำปั่นเหรอลูก เนี่ยมึงหนาแม่บ่ได้มึงกล่องเลยแบบนี้ ไอ ไปส่งพี่น้ำปั่นเข้าโรงเรียนครับผมบ่ ไปส่งพี่น้ำปั่นครับนี่ ไอง่วงนอนแล้ว หาวแล้วครับง่วงนอนแล้วครับ อะ หาวแล้วเหรอลูก ง่วงนอนแล้วครับอ่ะ ตาคนอยากนอน เฮ้ย เอ้ยตาคนอยากนอนวะครับ อืม อยากนอนแล้ว ฮะ <laughs> โอเค หิวนอนแล้วครับคุณ โอเคครับ sleepy แล้วเหรอลูกง่วงนอนแล้วครับเหรอ ไอ โอเค โอเค ไปไป Hello, good morning. Hi. Hi, Marcus. Hello. เห็นมามีไหมครับ มาค่ะไปส่งพี่น้ำปั่นเหรอลูก เนี่ยมึงหนาแม่บ่ได้มึงกล่องเลยแบบนี้ ไอ ไปส่งพี่น้ำปั่นเข้าโรงเรียนครับผมบ่ ไปส่งพี่น้ำปั่นครับนี่ ไอง่วงนอนแล้ว หาวแล้วครับง่วงนอนแล้วครับ อะ หาวแล้วเหรอลูก ง่วงนอนแล้วครับอ่ะ น้องอะตาสวดเลย ฮะ ง่วงนอนไหมเนี่ย หืม ง่วงนอนไหมเนี่ยตาสวดเลย ตาสวดตาโหลแท้พ่อใหญ่เอ้ย
มานี่ดูนะ
ไฮ ไฮ ง่วงนอนเหรอ เหรอง่วงนอนเหรอครับ ฮะ <laughs> ง่วงนอนเหรอไปเอา เดี๋ยวไปถ่ายต่ออยู่บ้าน
มาบอกเลย ดูเลย คนมันดูเลยเนี่ย อืม Watching อุ้ย อุ้ย อืม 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 เออฮะ คือมัน watching เลย สวัสดีครับด้วย หืมมายิ้มมายิ้ม มายิ้มด้วย หืม
คันแขวคนหน่อยดิครับ <laughs> ยิ้มด้วยเหรอลูก หือ โอ้สีตา สีตาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตาใสพิงมิง คนอยากนอนยังคือตาใสจริงหลิงแท้นอ อืม ครับผมนี่ เอ้ย คันแขวคนหน่อยดิ อืม เบิ่งโทรทัศน์ คุณ